ช่วยคัดกรองนะครับ บุคคลที่เกี่ยวข้องที่เราไปตรวจเจอ 205 รายเนี่ยให้คัดนะครับ เพื่อเข้ารับการอบรมในรุ่นแรกเนี่ย 60 รายนะครับ ก็คือของตำบลหนองแวงนี่ 20 ทั้งเขตเทศบาลและเขตอบตแล้วก็ของตำบลต่างๆนะครับ วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ วันนี้ก็ที่เชิญทุกท่านมาก็เพื่อนะครับออกปฏิบัติการในการที่จะไปค้นหาพิสูจน์ทราบนะครับ กับบุคคลที่เกี่ยวข้องในพื้นที่สวที่หนึ่ง117รายที่เหลือเนี่ยจะต้องพิสูจน์ทราบทุกรายนะครับ หรือได้รับแจ้งข้อมูลข่าวแสจากพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะดำเนินการพิสูจน์ทราบในหมู่บ้านเพื่อให้ทราบนะครับ ว่าปัญหาแท้จริงของหมู่บ้านอยู่ตรงไหน ไม่ว่าจะเป็นผู้เสพผู้ค้านะครับเมื่อวาน หมู่บ้านนะครับผู้ใหญ่ต้องไป recheck ทุกหมู่บ้านเลยในการประชาคมนะครับ บ้านไหนหนึ่งไม่เกี่ยวข้อง ประชาคมหมู่บ้านยืนยันก็ให้ธงขาวไป เปิดปฏิบัติการได้ซักซ้อมแนวทางปฏิบัติไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็ขอให้ท่านไปดำเนินการตามพื้นที่เป้าหมายนะครับ117รายเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะนำเรียนแล้วก็ขอให้ทุกท่านได้มีความมุ่งมั่น ความตั้งใจนะครับ แล้วก็ ขยายเครือข่ายโดยเฉพาะครับ ถือว่าเป็นเปิดบริการโครงการรวมพลังรักศรัทธานะครับ แก้ปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการของอำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอ่าผมจะเริ่มแล้วนะครับข้าพเจ้านายนิสิตวงศ์
ใหญ่วัดหงส์
พระพุทธวรมันกุศลแตง
พระพุทธวรมันกู่สวนแตง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก
ว่าจะมุ่งมั่น
ว่าจะมุ่งมั่น
ทุ่มเท
ทุ่มเท
กำลังกาย
กำลังกาย
กำลังใจ
กำลังใจ
และสติปัญญา
และสติปัญญา
อย่างสุดกำลัง
อย่างสุดกำลัง
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
ของแผ่นดิน
ของแผ่นดิน
และประเทศชาติ
และประเทศชาติ
ขอร่วมเป็นพลัง
ขอร่วมเป็นพลัง
ในการต่อต้านยาเสพติด
ในการต่อต้านยาเสพติด
เฝ้าระวังปัญหายาเสพติด
เฝ้าระวังปัญหายาเสพติด
ในครอบครัว
ในครอบครัว
ชุมชน
ชุมชน
และสังคม
และสังคม
ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด
ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด
เพื่อให้สังคม
เพื่อให้สังคม
และประเทศชาติ
และประเทศชาติ
ปลอดภัยจากยาเสพติด
ปลอดภัยจากยาเสพติด
อย่างยั่งยืน
อย่างยั่งยืน
พลังพลตรงหน้า
บ้านใหม่ไชยพจน์สู้สู้บ้านใหม่ไชยพจน์สู้สู้
เคสไม่อยู่ก็เข้าไปคุยกับผู้ปกครองที่บ้านให้มันให้มันครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ บ้านไหนอย่าให้เหลือ ถ้าอยู่นอกพื้นที่ก็ว่ากันไปถ้าจำหน่ายต้องเข้าไป โดยเฉพาะบ้านบ้านไหนนะบ้านหัวฝายอยู่ไหนเออนะไปดูรายที่มีปัญหาหน่อยเนาะแต่เขาบอกว่าเอามาจากบ้านเจ้านี่แหละบ้านเจ้าหลายโอเคบ้านเจ้ามีบ่มีก็เขียนไว้มาเนี่ยขอความร่วมมือกับเขาหน่อยถ้าถ้าบริสุทธิ์ใจขอตรวจ
จ้าจ้า